งานเยอะเปล่าช่วงเนี้ย
นั้นท่านเมื่อก่อนผมเคยทำงานร่วมกับท่านมา ตั้งแต่กำนันสุนทรอินทรภักดี
ที่ว่าสวยกว่าทุกครั้ง
อืม
ตัวนี้
เนี่ยที่เขารถมารอรับเนี่ย สี่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เลย
เพราะวันนั้นไปนครปฐมใช่ไหม ไปนอนบ้าน
เชิญท่าน
พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อัสวนการโรอายัมปทันตา ธัมมาสวนการโรอายัมปทันตา ธัมมาสวนกา ยาวันนี้พานางสรัน ธัมมังเชียวิตังยาวันพานาเสวะเตนิตนโมมหาสังนังคาจามิตติยามปิตาโม ภะกาติยตาสตา
เลยนะครับ วันทามิพุทธังอะหมาทะเลนะทัง วันทามิธัมมังอะมาทะเลนะตัง
โอทิยาโมเรสกยานังนันทิวัตโนเอ คุณโยมจ๋าถ้าตรงนี้รู้สึกว่ามันนั่นก็ว่านู่นข้างในก็มัดได้นะในคอกใหญ่ก็ได้ ไอ้ตัวไอ้แต่ไอ้ห้าตัวน้อยๆยังนอนก็ล็อกก็แลกอยู่ นะได้ทั้งนั้นโทรให้มาโทรให้มาใส่เสื้อคอไอ้ดาวนี่ตัวขาวหน่อยบอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอ่ะ อ่าแล้วก็ทางนี้นะจ๊ะยาสีฟันตรงนี้ของอะไรเนี่ย อ๋อของส้มเช้งคณะร้อย ทางบริษัทโทรมาส้มเช้งต้อง หาเลยแหละ นู่นเอลซาะอยู่นั่น
ถอดแมสก่อนได้ไหม สุขภาพเราปสามค่ะ คิดถึงกันที่พยา